สวัสดีอีกครั้งนะครับ ในตอนเย็นนี้เราก็จะ
โอ้
มาเอาต้นหอมไปให้
จะมาทำแบบไปลงเฟซ
น้องไก่
นี่
เราไม่ให้มีเฟซกันเลยนะ
ว่า
เนี่ย
อันนี้เขาก็จะทำการ
ถ่ายถ่ายรูปลงเฟซเนี่ย
ลอกต้นหอมนะครับ เขาจะเริ่มลอกตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงกลางคืนแล้วก็เอาไปส่ง
ไอ้ สิจะเธอเป็นไงล่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
เนาะน่ายิบป่ะ
นี่เจเล็ก เจเล็กลอกหอมอยู่
ทำไมอยู่คนเดียวล่ะวันเนี้ย
ก็เราคนเดียวว่า
เดี๋ยวนะครับ
รู้จัก
ผม ก้าวอันนี้คือต้นหอมนะครับ
อ๋อนั่นเขาทำเสร็จแล้วอ่ะ
นั่นเราจะเลือดกัน
นี่ต้นหอม
ปึ๊บ อันนี้คือ
ต้นหอม
ต้นหอมนะครับ ต้นหอม
ต้นหอมค่ะ
นี่นี่
ครับผม
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่หนึ่ง
อันนี้ก็คือที่
คน
กิโล
จ้ะ
ที่ลอกว่าไม่สวยใช่ไหมเจ๊
อันนี้สวย
ไม่ไม่ไม่ในมือผมอะ
อันนั้นอันนั้นทิ้งแล้ว
อันนี้ทิ้งก็คือว่าเราจะเอาไปให้น้องไก่นะครับ
คนละหอมนะหอมนะคนละไม่หอม
คนก็หอม
ขอบขอบใจนะนุช
จ้าไม่
เดี๋ยวเอาปลาไปให้กิน
อ่า
เป็นไร
ไหม
ไม่เป็นไร
เอาตัวใหญ่เลยวันนั้นไม่มี
นี่นะครับ เจ๊วันนี้มารอบเดียวป่ะ หรือว่ามากี่รอบ
รอบเดียวจ้า
อ๋อ รอบเดียวนะครับ
มีรอบเดียว สิบเก้ามัด
มัดละกี่โลครับเจ๊
มัดละประมาณสี่โล
โอ้
คนเดียวเก่งอ่ะ
แล้วนี่เขาไปส่งที่ไหนอะครับเข้ากรุงเทพ
ท่องท่องเทพ
เข้ากรุงเทพ
สี่มุมเมือง
อ๋อ
อะไรนะสี่มุมเมือง
อ่า
ลาดลีก็มี
อันนี้ถ้าลอกเสร็จแล้วก็จะเป็นมัดๆแบบนี้นะครับ
มาละหนึ่งกิโลนะ
อ่า
อ่าหนึ่งกิโลสี่บาทห้าสิบ
โอเค เดี๋ยวผม
ไหนเราไม่ต้องบอกหรอก
ทำการ เอาใส่กระป๋องก่อนนะครับ
เอาไปให้
ต่อไปเราจะทำการให้ ต้นหอมน้องไก่เรานี้นะครับ ชีมันลุมแถวนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ โยนไป ต้นหอมนะครับ ที่เขาลอก ไอ มีการแย่งกันครับ